ว่า The Manager นั่นเองนะฮะ ซึ่งมีทุนจดทะเบียน แรกเริ่ม500ล้านบาทต่อมาก็เพิ่มทุนเรื่อยๆเป็น 1,600 ล้านบาทนะครับ ซึ่งคุณสนธิเองเป็นผู้ถือหุ้นประมาณ 44.8% นะฮะแต่เนื่องจากว่า The M Group มีปัญหา สุดท้ายศาลล้มละลายกลางก็ได้พิพากษา ให้ M Group นั้นเป็นลูกหนี้ล้มละลายตามพระราชบัญญัติล้มละลายพ.ศ. 2488 2483 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2549 นะครับ คราวนี้ The M Group เนี่ยเขามีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ The M Group ถึง 128 บริษัท หนึ่งในบริษัทนั้นคือ The M Grand Hotel นะครับซึ่งมีทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทนะครับที่น่าสนใจคือว่า The M Grand Hotel เนี่ยมีผู้ถือหุ้น 8 ราย ซึ่งใน 8 รายนั้นมีสัญชาติไทย 7 รายและสัญชาติหมู่เกาะเคแมน 1 รายนะครับ ผู้ถือหุ้นผมขออ่านชื่อนะครับ 1 ก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์สถาบันการเงิน 2 ธนาคารกสิกรไทย 3 ธนาคารกรุงไทย 4 นายธนภูมิเดชเทวันดำรง และต่อมาบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทยบริษัทเดอะเอ็มกรุ๊ปบริษัทไทยเดย์ .com และ ที่น่าสนใจคือบริษัท MGH Investor Company ซึ่งเป็นบริษัทบนหมู่เกาะเคแมนซึ่งบริษัทนี้นะครับถือหุ้น 2.5% หรือคิดเป็นเงิน 25 ล้านบาทจากทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ที่ผู้คนสงสัยก็คือว่าในการสังเกตงบดุล 5 ปีของบริษัท M Grand Hotel ในช่วงปี 2545 ถึง 2549 นะครับ ปรากฏว่าสินทรัพย์ของบริษัทนี้มีการลดลงอย่างฮวบฮาบนะครับ ในปี 2545 มีสินทรัพย์ประมาณ 550 ล้านบาท แต่ในปี 2549 เหลือเพียง 80,000 ล้านบาทนะครับ
ไม่ใช่80,000 บาท
80,000 ล้านบาทไม่เป็นโทษที
80,000 บาทสิ
80,000 บาท 80,000 บาท
หมายขึ้นไป80,000 ล้านก็รวยใหญ่สิ
ขอโทษครับ 80,000 บาทนะครับ ถึงแม้มียอดทุนขาดสมขาดทุนถึง 1,000 ล้านบาทแต่ M Grand Hotel ก็ยังคงดำเนินกิจการอยู่นะครับ สิ่งที่หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจตั้งข้อสงสัยคือว่า คือ The M Group ซึ่งถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลายแล้ว แต่ว่าบริษัท M Grand Hotel ที่บริษัทอยู่บนหมู่เกาะเคแมนเป็นผู้ถือหุ้น เกี่ยวโยงสัมพันธ์ทางธุรกิจกับบริษัทไทยเดย์ .com ซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของและบริหาร ASTV จำกัดหรือไม่ และที่สำคัญ บริษัท M Grand Hotel ยังตั้งอยู่บนบ้านเลขที่เดียวกันกับมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินอีกด้วย
เดี๋ยวนี้เป็นยามเฝ้าทำเนียบ
นะครับ
ปัญหาก็คืออย่างนี้ผมต้องขอเน้นตรงนี้ก่อน เกาะนี้เป็นเกาะฟอกเงิน เกาะเคแมนเนี่ยรู้กันในหมู่นักธุรกิจการเงินระหว่างประเทศอะไรต่างๆนานาคนชนิดที่นั่ง first class business class ของเครื่องบินนั่นแหละ
นี่ล้มละลายแล้วมานั่งเครื่องบินนี่เขาเรียกว่าล้มบนฟูก
ไอ้พวกเนี้ย เพราะฉะนั้นก็จะไปทำอะไรต่ออะไรกันไว้ที่เกาะเคแมน
คือผมอนุญาตเล่าอย่างนี้ครับคือเนื่องจากว่ามีการตั้งข้อสงสัยว่าสินทรัพย์ที่หายไป500กว่าล้านในช่วง5ปีเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการผ่องถ่ายเงินตัวนี้เนี่ยจากบริษัทนี้ไปที่หมู่เกาะเคแมน
ครับ
นะโดยให้บริษัทที่หมู่เกาะเคแมน ออกใบแจ้งหนี้เท็จทำนองนั้นเข้ามาที่บริษัทและทำเป็นว่าจ่ายเงินออกไปเพื่อชำระหนี้นะครับแต่ว่าเงินตัวนั้นที่จริงไปไหนไม่รู้นะครับนี่
ครับ ครับ
ก็
คือสิ่งที่เป็นไปได้ใน
ไปนั่งเครื่องบิน business class ได้ป่ะ
ก็รวมความว่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
หนังสือพิมพ์ ประชาชาติธุรกิจ เขาเอามาสรุปไว้ นะครับเพื่อให้ความรู้แก่คนที่อ่านของเขาโดยตั้งหัวข้อว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนั่นก็หมายความว่าขึ้นไปยืนช็อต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 บนเวทีในทำเนียบรัฐบาลผ่านส่งผ่าน ASTV ให้ผู้คนเห็นว่าเป็นคนดีมีความล้ำเลิศแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ทำอย่างที่เขาอ่านให้ฟังนี่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ ออกจากทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ ออกจากทำเนียบรัฐบาลแล้วมันมีเรื่องครับมันมีเรื่องที่จะต้องขึ้นศาล กันนับวันไม่ถ้วน และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในที่สุดของชีวิตในบั้นปลายของชีวิต ผมเรียนท่านแล้วว่ามันไม่มีที่จะไปที่ไหนได้หรอกครับ หนึ่งก็คือคุก
สอง
สองโรงพยาบาลศรีธัญญา เชื่อผมเถอะ ไม่มีที่ไหนจะไป เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนท่านไว้ว่าอย่างนี้แหละวันนี้เวลาของรายการก็หมดลง ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ยังมีครับแล้วก็มีเรื่องสนุกสนุกให้เราได้ติดตามกัน สำหรับวันนี้พวกกับผม3คนกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ